สวัสดีค่ะ พบกับวิชาภาษาไทยเช่นเดิมนะคะ กับคุณครู Thanaphorn หลังจากที่เราทำการเรียนเรื่องมาตรากลมไปแล้ว วันนี้เรามาดูมาตราต่อไป นั่นก็คือมาตรา กลม เขาบอกว่ามาตรากลมเนี่ยมีลักษณะอย่างไรไปดูกันเลย มาตรากลมก็คือจะมีมอม้าเป็นตัวสะกด เอ๊ะแล้วมอม้าเป็นตัวสะกดเขาเขียนกันอย่างไร ไปดูดีกว่า ตัวอย่าง มอม แมม ซ่อม แซม มะยม ยิ้ม แย้ม กลม กล่อม ล่ม เห็นไหมคะ ตัวสีเขียวๆ เป็นมอม้าเป็นตัวสะกดทั้งนั้นเลย เพราะฉะนั้นคำเหล่านี้ก็เป็นมาตรากลม ไปดูตัวอย่างอีกดีกว่า ชาม เสียม แยม หอมแก้ม อุ้ม มะขาม เห็นไหมคะ คำเหล่านี้มอม้าเป็นตัวสะกดเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นคำพวกนี้เป็นคำมาตรากลมทั้งสิ้น เราสังเกตมีชื่อใครที่เป็นมาตรากลมบ้างมีไหม ลองไปนึกดูนะคะ ต่อไปครูจะให้ทำอะไรเอ่ย มาถึงแบบฝึกหัดเขาบอกว่าให้นักเรียนเติมคำในมาตรากลมให้ถูกต้องมีทั้งหมด สิบ ข้อ สิบ คะแนน เพราะฉะนั้นนักเรียนทำแบบฝึกหัดลงสมุดเขียนวันที่ลอกโจทย์แล้วก็เติมคำตอบให้เรียบร้อย สิ่งที่ลืมไม่ได้ก็คือ ชื่อ นามสกุล ชั้น เลขที่ แล้วก็ส่งลงในอัลบั้มที่ครูตั้งให้นะคะ ใครส่งนอกอัลบั้มครูจะทำการตรวจไม่ได้และนักเรียนจะ ไม่มีคะแนนในช่องนั้นนะคะ แล้วพบกันใหม่ ในครั้งหน้าในเรื่องหน้า สวัสดีค่ะ